สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เสื้อโครเชต์ต่อดอกสี่เหลี่ยม อี พี นี้เป็น อี พี เก้า ค่ะ เป็นคลิปสุดท้ายของเสื้อตัวนี้ สาธิตการถักนะคะ เรียงลำดับออกมาทั้งหมด เก้า อี พี ค่ะ อี พี หนึ่ง จะเป็นข้อมูลอุปกรณ์ ขนาดที่เราจะถัก ลำดับการถัก วิธีการค้นหาผัง ผังลายจะเขียนไว้ที่เว็บไซต์นะคะ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ข้อมูลใน อี พี หนึ่ง จะสอนการอ่านผังลายด้วยนะคะ ผังลายที่เราถักจะเป็นผังลายสี่เหลี่ยมตัวนี้ อี พี สอง สาธิตวิธีการถักดอกสี่เหลี่ยม ตอนที่เริ่มนะคะ ลายจะเป็นวงกลม พอเป็นวงกลมเสร็จแล้วมันจะถูกปรับออกมาเป็นสี่เหลี่ยม ดอกที่หนึ่งจะเป็นดอกที่ใช้ในในการคำนวณขนาดของตัวเสื้อ ไหมเข็มมีผลกับขนาดของดอกค่ะ ต้นแบบใช้เส้นขนาด สิบแปด นะคะ หัวเข็ม หนึ่งจุดหก มิล วัดเส้นผ่าศูนย์กลางของลายออกมาได้ สิบเจ็ด เซน รอบตัวนะคะ ใช้ทั้งหมด หก ดอก หน้าสาม หลังสาม อี พี สาม สาธิตวิธีการต่อดอกวนวงกลมด้านเดียวค่ะ แถวที่หนึ่งจะอยู่ด้านล่าง ที่เราเห็นก็คือหน้าสามหลังสาม ตรงกลางหนึ่งนะคะ ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้หนึ่ง ด้านหลังเหมือนกันนะคะ เป็นการต่อหนึ่งด้าน วิธีต่อหนึ่งด้านคือต่อด้านนี้ เฉพาะดอกสุดท้ายนะคะ จะเป็นการต่อสองด้าน ฝั่งทางขวาและฝั่งทางซ้าย อี พี สอง ต่อวนวงกลมเหมือนกันค่ะ แถวที่สอง แถวถัดขึ้นมา ดอกที่ใช้หกดอกเหมือนกัน ดอกที่หนึ่งจะเป็นการต่อหนึ่งด้านเข้ากับแถวที่หนึ่ง ดอกที่สองถึงดอกที่ห้านะคะ จะต่อสองด้าน โดยที่หนึ่งด้านต่อกับแถวตัวเองนะคะ แล้วอีกหนึ่งด้านต่อกับแถวที่หนึ่ง ต่อวนมาจนถึงดอกสุดท้าย ดอกสุดท้ายจะเป็นการต่อสามด้านค่ะ ต่อหนึ่ง สอง และสาม รายละเอียดในคลิปของ อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ นะคะ และ อี พี ห้า จะมีบอกไว้ทั้งหมดนะคะ วิธีการต่อดอก แถวที่สามจำนวนดอกที่ใช้คือสิบดอก หน้าห้าหลังห้า เวลาเราต่อเราจะต่อที่ตัวก่อน ด้านหน้าคือตรงนี้ด้านหลัง ต่อสามดอกนี้ก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม พอต่อสามดอกข้างหน้าข้างหลังแยกออกจากกันไม่ต้องวนวงกลม หลังจากต่อเสร็จแล้ว เราจะต่อหนึ่งด้านก่อนหน้าก่อนหรือหลังก่อนก็ได้นะคะ ต่อเพิ่มออกมา มันจะเป็นแขน เพิ่มออกมาอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นแขน ถ้าเราต้องการแขนยาวกว่านี้ วิธีต่อแขนยาวที่ง่ายที่สุดนะคะ ต่อยาวลงมาเลยตามความต้องการ ถ้าเราดูตามผังลายของต้นแบบ เขาจะเล่นโดยการที่ต่อลายตัวนี้สับหว่าง คุณจะต่อสับหว่างก็ได้นะคะ แต่ให้ดูตรงจุดเชื่อมตรงนี้ให้ดี ง่ายที่สุด แนะนำต่อแบบนี้ค่ะ ยาวออกมา ความยาวตามต้องการค่ะ พอเราต่อด้านหน้าห้าดอกแล้วนะคะ ด้านหลัง มันจะเป็นการต่อดอกที่เกิน เชื่อมกับดอกนี้นะคะใต้ท้องแขนและตรงรักแร้ให้ดูดอกที่เกินออกมาตรงนี้ให้ดีนะคะจุดที่ต้องระวังก็คือตรงใต้รักแร้ปกติเวลาเราต่อดอกสี่ดอกนะคะมันจะมีอยู่สี่มุมใต้รักแร้ทั้งสองข้างจะมีอยู่ทั้งหมดหกมุมค่ะ อี พี หกค่ะ เราจะถัก แขนและคอด้านหลังคือตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นรอยต่อรอยต่อช่วงตรงที่อยู่บนบ่าทั้งสองข้างเราสามารถขยายได้ถ้าเราต้องการให้แขนเรากว้างขึ้นรักแร้กว้างขึ้นคอเสื้อสูงขึ้นให้เราเพิ่มตรงนี้ ตรงจุดที่อยู่ตรงกลาง ถ้าเราวัดขนาดตรงนี้นะคะถ้าอย่างเช่นเราต้องการหกเซนให้เราเพิ่มด้านหลังสาม แล้วที่เหลือจะมาเพิ่มด้านหน้ามันจะเชื่อมต่อกันตรงหัวไหล่ ข้อมูลใน อี พี หก จะเป็นการเพิ่ม เส้นตรงนี้นะคะด้านหลังและทำคอด้านหลังไว้ คอด้านหลังจะสูงกว่าคอด้านหน้าค่ะ อี พี เจ็ด เราย้อนกลับมางานชิ้นด้านหน้าถักตรงนี้นะคะ ยาวลงมาถึงแขนถ้าแขนยาวเราก็ถักลงไปจนถึงริมแล้ว ทำทั้งสองข้าง เว้นตรงคอเสื้อ ย้ายมาทำฝั่งทางซ้ายด้วยขวากับซ้ายถักเหมือนกันแต่กลับด้านกันนะคะอย่างเช่นถ้าข้างขวาเริ่มลายจากตรงตรงมุมสุดก่อนข้างซ้ายจะเริ่มจากคอแล้วเวลาถักมันจะถักพลิกกลับไปมาค่ะ หลังจากที่ถักออกมาจนได้ความสูงตามต้องการเราจะเชื่อมต่อด้วยโซ่ทั้งสองข้างวิธีเชื่อมต่อ เชื่อมต่อด้วยโซ่และเชื่อมต่อด้านผิดนะคะก็คือด้านที่ไม่ใช่ด้านโชว์งาน อี พี แปด เราจะเก็บริมค่ะ ลายที่เราใช้ในการเก็บริมนะคะริมแขนเสื้อ ริมระบายชายเสื้อ ตรงนี้จะใช้ลายเดียวกัน ลายที่ใช้ตรงนี้คือลายที่เราถักตรงคอโซ่ตรงนี้เป็นโซ่สาม ถ้าเราต้องการให้มันบานออกนะคะให้เพิ่มตรงโซ่ตรงนี้ แขนเสื้อจะบานออก ความยาวของช่วงระบายนะคะทั้งแขนเสื้อและชายเสื้อเราสามารถเพิ่มได้ตามชอบค่ะใช้ลายเดียวกันกับตรงนี้ก็สวย หลังจากที่เก็บระบายชายเสื้อและระบายแขนตรงนี้เสร็จแล้วนะคะคอเสื้อถ้าเราต้องการให้คอเสื้อเป็นคอเสื้อทรงปาดนะคะ ไม่ต้องเพิ่มลายตรงนี้ขึ้นมาเก็บลายเดียวค่ะ เก็บลายข้างล่างแล้วโซ่ที่ใช้เป็นโซ่สามถ้าเราต้องการให้คอสูงขึ้นมาเพื่อใส่แล้วตรงนี้มันจะไม่โป๊มากเพิ่มลายขึ้นมาโดยที่แถวที่หนึ่งเนี่ย จุดที่ขั้นต่อตรงนี้นะคะใช้โซ่สาม แล้วแถวที่สองโซ่ลดจากโซ่เจ็ดเป็นโซ่ห้าปิดด้วยแถวที่สามเป็นลายเดียวกันกับตอนที่เราถักตอนแรกโซ่เป็นโซ่สองนะคะมันจะกระชับเข้ามา อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้าย อี พี เก้า เป็นสรุปภาพรวมนะคะ ไหมที่ใช้เป็นเส้นขนาด สิบแปด เข็มโครเชต์หัวขนาด หนึ่งจุดหก มิล ขนาดดอกได้ออกมา สิบเจ็ด เซน รอบอกของตัวเสื้อนะคะ วัดจากรักแร้ฝั่งนี้ มาหารักแร้ฝั่งทางนี้ค่ะ ได้ หนึ่งร้อย เซนนะคะ หนึ่งร้อย เซน ขยายได้ถึง หนึ่งร้อยสาม เซน เสื้อยาววัดจากหัวไหล่ลงมาถึงชายเสื้อได้ ห้าสิบห้า เซน รักแร้ สี่สิบ เซน แขนยาววัดจากหัวไหล่ออกมาถึงปลายแขน ยี่สิบหก เซนค่ะ ปลายแขนตรงนี้กว้าง สี่สิบ เซน น้ำหนักของเสื้อตัวนี้ สองร้อยสิบ กรัมนะคะ เสื้อตัวนี้คอด้านหลังจะสูงกว่าคอด้านหน้าค่ะ เวลาเราใส่คอด้านหลังมันจะดันสูงขึ้นมาแบบนี้ ใส่แล้วมันจะไม่โป๊ะนะคะ เวลาเรารีด แนะนำให้รีดเฉพาะด้านใน การรีดเสื้อถักนะคะ ไม่ใช่รีดเพื่อให้ลายแบน ให้คุณสังเกตนะคะ ว่าลายที่รีดออกมาแล้วเนี่ยมันจะไม่แบน การรีดเป็นการรีดเพื่อยืดช่วงโซ่ แล้วนาบให้ช่วงโซ่มันอยู่ตัวเพื่อเห็นทรงเสื้อ ถ้าคุณรีดด้านนอกนะคะ มันจะทำให้เสื้อของคุณเป็นเงาและไม่สวย ถ้าไหมที่คุณใช้อยู่เป็นไหมซัมเมอร์นะคะ รีดครั้งเดียวแล้วจะอยู่ตัวตลอด แต่ถ้าไหมที่คุณใช้เป็นไหมคอตตอน หลังจากที่คุณซักนะคะ มันจะคืนตัวตามสภาพของเนื้อไหม เวลาเราจะใช้เราจะรีดหรือไม่รีดอีกครั้ง อันนี้ก็แล้วแต่เรานะคะ สามารถเลือกได้ แต่คอตตอนหดแน่นอนนะคะ หดลงมาประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนตามสภาพของเนื้อฝ้าย ข้อมูลทั้งหมดนะคะ จะเขียนไว้ที่เว็บไซต์ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ถ้าคุณดูคลิปวิดีโอนี้ผ่านมือถือ คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ จะอยู่ตรงชื่อของคลิปค่ะ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิป คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอมันจะโชว์ออกมา แต่ถ้าคุณดูผ่านคอมพิวเตอร์ คุณสามารถตามลิงก์ไปได้เลยนะคะ ข้อมูลจะเขียนไว้ที่นั่นทั้งหมด ผังลายก็จะอยู่ที่นั่นเหมือนกันนะคะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมให้กำลังใจโดยการกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อลงคลิปใหม่ๆ คุณจะได้ชมคลิปก่อนใคร พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ